กีฬาที่ใช้ความไวมากที่สุดลูกที่ใช้ในการเล่นเนี่ยมีความเร็วมากที่สุดก็คือกีฬาแบดมินตันนั่นเอง
จริงเหรอคะคุณพีท
จริงค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ยแสดงว่าต้องมีสายตาที่ไวแล้วก็เฉียบคมมากทีเดียว
ฉันว่านอกจากสายตาที่ไวและเฉียบคมแล้วเนี่ย หน้าตารูปร่างต้องดูดีมากๆ
อยากจะยังไม่มานะคะ
ไม่มา
แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณ พี่ดุลมากนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสนามนี้เป็นสนามศรีนครินทร์ 42 ให้เราได้มาจัดกิจกรรมดีๆนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ จุดประสงค์ในการร่วมกิจกรรมของเราครั้งนี้ยังมีอย่างหนึ่งคือการส่งเร็วความคงที่ในการตบเนี่ยเข้ากับของไก่ลูกของไก่กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ มันต้องเลิศอยู่แล้วเพราะว่าบริษัท Winex ของเราเนี่ยลงทุนและพัฒนาใช้เวลากว่า 5 ปีนะคะ ซึ่งในการใช้ในการผลิตลูกแบด Nanofly เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าขายดีถล่มทลายมากๆเลย นอกจากนี้นะคะยังเป็นที่นิยมมากในประเทศอิตาลีแล้วเขาเนี่ยได้การันตีและรับรองอย่างเป็นทางการจากสมาคมแบดมินตันอิตาลีได้รับการคัดเลือกเป็นลูกแข่งขัน Official แมตช์การแข่งขันเยาวชนถึง2ปีซ้อนด้วยค่ะ
ใช่เลยนะคะโหเรียกว่าเป็นลูกแรกยี่ห้อแรกที่เขานำไปใช้การแข่งขันจริงเพราะว่า